ครับพี่น้อง
ไม่ใกล้ไม่ไกล นครพนมเรานี่เอง ออก มาแล้
มาแล้วหลังจากที่เราจะสมคำลำรอแล้วหรือไม่หรือว่าสมคำที่เรารอมันนานแสนนานหงฟ้ามหาราชกับคำหยาดจากอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมเอาแล้วว่าหงฟ้ามหาราชจากศรีสะเกษลุ่มแม่น้ำมูลกับลุ่มในหนองน้ำในหนองน้ำอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมคำหยาดสีน้ำเงินก็ตีบี้มาแต่ว่าหงฟ้านั้นจะเก๋ากว่าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ว่าไปพายที่ไหนก็รู้สึกว่าจะเป็นพระเอกในรายการตลอดในงานของทีมหงฟ้ามหาราชจากศรีสะเกษตีบทตีเบียดตีเสียดตีพยายามจะหนีออกมาพยายามจะหนีออกมาแต่ว่าคำหยาดไม่ยอมไม่ท้อและไม่แท้ตีบทมาตีบี้มาจะตามทันหรือไม่ทัน
ว ทันแล้วไม่ทันระยะนี้ยังพอทันเอาแล้วไว้คำอาญาดพายอะไรจะแสงได้ไม่ได้แสงได้ไม่ได้หงฟ้าหงฟ้าหงฟ้ามหาราชเอาแล้วไว้บ้านไอ้ดองแดงเรือการสีฟ้าพายไม่พายไม่พายอาฉีกอาฉีกอาฉีกหนีฉีกหนีคำหยาดคำหยาดคำหยาดจะแสงได้แสงได้ไม่ได้
แบบนี้ว่าคำหยาดตีตามมาเรื่อยๆตีตื้นมาเรื่อยๆทันหรือไม่ทันว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าหงฟ้านั้นใช้วิธีตะโกนบอกลูกพายลูกทีมแบบนี้ผู้ใหญ่ท้องวัดบอกว่ามีเสียงเท่าไหร่ใส่ให้หมดใส่ให้หมดใส่ไปไม่ต้องหันมาดูลำทั้งหลังเอาไว้หงฟ้ามหาราชสมกับที่ดังเป็นครูโรงเรียนอนุบาลปัญญาศักดิ์เขตราชบุรณะกรุงเทพเลยว่าเที่ยวนี้ว่ายังไงทำได้หรือไม่ได้ทำได้หรือไม่ได้ตีหนีไปแต่ว่าคำหยาดพยายามไม่ยอมไม่ท้อจริงๆด้วยถ้ายอถ้าท้อคงตามไม่ทันแบบนี้แต่ว่าจะขาดไม่ขาดว่ากันแบบขาดหรือไม่ขาด
ขาดไม่ขาดเอาเลยคำหยาดคำหยาดทั้งนั้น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 ทั้งดุนหงฟ้ามหาราชพายหิ้วพายหิ้วพายหิ้วคำหยาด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 ทะยานหนี คำหยาดปี้คำหยาดปี้เล่นเอาหงฟ้ามหาราชพายเอาแรงแสงดี แสงดี
ตี
แสงดี
ตี
แสงดีคำหยาดดีคำหยาดจี้คำหยาดจี้คำหยาด
ตี ตี เข้าเส้นชัย
ใช่ ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการไม่รอช้าขออนุญาตตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่อง